แท่นใช่ไหมอ่ามองอย่างข้างบนยางมันอยู่บนแท่น
สองเมตรมันจะไม่ไม่ขึ้นมาจากบนบน
นั่นตัวทีอ่ะ อ่ามันจะกระดาษปุ๊บแล้วก็ทรายจะไม่อยู่ ก็ผมบอกไงผมบอกว่าทรายประเทศไทยไม่ว่าที่ไหน
ความสามัคคีเป็นพื้นฐานของความมั่นคง
เป็นดินมันแน่นครับ แล้วก็มี
สามตัวเนาะสามตัว
อุปสรรคต่างๆได้โดยดี เพราะว่าจิต
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเราต้องทำให้เขาเห็นก่อนถ้าถ้าเกิดเราสูบเราเราเติมน้ำเติมลมเต็มแล้ว
อ่าอย่างเงี้ยมันขวางครับอย่างอย่างตัวเนี้ยเนี่ยอย่างคันคันอันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยขวางน้ำเลย ข้างหน้าผม อย่างนี้ไม่ได้ ไอ้อย่างเป็นหลุมลึกด้านหน้าด้านเนี้ยด้านเนี้ยน้ำมันมานี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำมานี่ช่วงนี้จะมีสะพักลงมาหน่อย
ที่คำนวณไว้ก็คือจะต้องไปต่อท้าย
ไอ้ตรงมสองนะ
ไอ้ตรงนี้ไอ้พื้นนี่มันสูงกว่าไอ้ที่เราพื้นฝายนี่แปด
ต้องมา
ท้ายไม่เท่าไหร่ถ้าขุดนะแย่
มาสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เพิ่มมาเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์